สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับวันนี้ ผมมาตรวจงานนะครับผมที่ ตรงนี้เป็นบ้านคำเจริญครับเป็นเขตติดต่อระหว่าง ขุนหาญกับกันทรลักษ์ครับจังหวัดศรีสะเกษครับผม ใกล้กันนี้ใกล้ๆกันคือน้ำตกสมเกียรตินะครับ นี่ครับบ้านชั้นครึ่งครับผม ขวามือนี้จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งครับ เอาไว้รับแขกหรืออะไรก็ได้นะครับด้านขวามือด้านซ้ายมือนี่ครับจะมีด้านหน้าเป็นหนึ่งห้องนอนหลัง หนึ่งห้องนอนนะครับบ้านหลังนี้จะมี4ห้องนอนนะครับผม มีห้องน้ำ3ห้องนะครับผม นี่ครับทีมงานของเราตอนนี้กำลัง ปูกระเบื้องครับท่านผู้ชมปูกระเบื้องอยู่นะครับตอนนี้ เราจะไปดูกันครับ หรือว่ารอบนี้นะครับ นี่ครับอันนี้คือลำไยครับผมแถวนี้เป็นสวนยางพาราแล้วก็สวนทุเรียนนะครับเป็นหลักแล้วก็มีผลไม้อย่างอื่นเช่นลำไยนี่นะครับเนี่ยดกมากเลย เรามาดูกันครับ ครับเลี้ยงละเกะละกะเดี๋ยวเราก็จะมีทีมงานมาเก็บนะขยะพวกนี้ นี่ครับตรงนี้จะเป็นที่จอดรถนะครับจอดรถได้ครับ จอดรถนี่งานบัวเริ่มเข้าแล้วงานบัวครับงานบัว ปูนครับเข้าแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสวนหลังบ้านนะครับ วันนี้แดดแจ่มมากครับฟ้า สวยงามครับอันนี้เราขึ้นด้านหลังบ้านนะครับนี่ เราปูกระเบื้องนะครับเป็นโซนนี้ ขึ้นมาหลังบ้าน อันนี้เป็นโอ้โหเป็นลานกว้างครับอันนี้ เอาไว้นั่งเป็นบ้านนี้เป็นชาวออสเตรเลียนะครับนี่เป็นระเบียงนั่งชมอยู่ด้านหลังนี่นะครับ อยู่สวยงามมากครับผม นี่คือทุเรียนครับ ข้างกันนี่คือทุเรียน นี่ครับกำลังผลัดใบ นี่เป็น นี่สตออันนี้ก็สวนผลไม้ครับ เนี่ยวันนี้ฟ้าสูงมากครับ อันนี้เป็นห้องน้ำด้านหลังนะครับ ห้องหนึ่งซึ่งเรา พื้นนะครับปูผนังห้องน้ำไปแล้ว มีโถงรับแขกเยอะมากครับ ตรงนี้จะเป็นครัวนะครับตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้จะเป็นกระเบื้องครับทีมช่างเรากำลังยาแนวไว้ ผมต้องมาเช็ดทำความสะอาด นี่คือหนึ่งห้องนอนครับผม ห้องนอน ตรงนี้ครับทำไว้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ แต่อนุฝ้าข้างบน นี่จะ drop ลงมาทำเป็นตู้เสื้อผ้าครับมีขอบปูนแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ ห้องน้ำนี้กำลังปูกระเบื้องครับขมักเขม้นครับทีมงานนะ นู่นครับช่าง ศรีสะเกษสร้างบ้านครับโลโก้เราครับ โลโก้ของเราเป็นแบบนี้ครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านครับมีเบอร์โทร นี่ครับ นี่ครับ ขึ้นไปชั้นที่2ครับ บันไดก็จะสูงนิดนึงครับ มันก็ปูกระเบื้องเหมือนกันครับ ตอนนี้แบบปูกระเบื้อง เป็นห้องนอนด้านหลังครับ วิวที่นี่สวยงามครับผมท้องฟ้าแจ่มใสมากครับ ท้องฟ้าสีฟ้าสวยงาม หลังบ้านทำดูจากชั้น2ครับ นี่ครับสวยจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นทำเป็นตู้เสื้อผ้าเหมือนกันครับอันนี้ นี่ก็ปูกระเบื้องครับช่างก็อยู่ห้องนี้คนนึง นี่คือส่วนหน้าบ้านครับห้อง ชั้น2ส่วนหน้าบ้านครับ อันนี้ก็จะทำเป็น ตู้เสื้อผ้าเหมือนกันนะครับเนี่ย ความสูงสูงมากครับวิวสวยมากเลยนี่ ครับสวนหน้าบ้าน ปูกระเบื้องใกล้เสร็จนะครับเก็บงานอันเดียวแล้วก็ พื้นอีกบางส่วน จบงานแล้ว คลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับสนใจงานของเราก็โทรได้เลยครับ 0637899666 นะครับผม ID Line ก็ 0637899666 เช่นกันนะครับผม63ตัวนะครับพี่น้อง ติดตามทาง Facebook ได้นะครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับโลโก้แดงๆเลยนะครับผมถ้าอันอื่นไม่ใช่ของเราครับผม อันนี้ขอบคุณครับ